สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาป๊าป๊าไปจ๊อกกิ้งนะคะ ไปที่สวนสาธารณะในหมู่บ้านนี้แหละค่ะ ไปกันเลยค่ะ ระหว่างรอป๊าป๊าจ๊อกกิ้ง หม่ามี๊ก็พา Chalilynn เดินเล่นค่ะ หนูชอบเล่นสไลเดอร์ค่ะ ม้ากระดกก็ชอบค่ะ เล่นสไลเดอร์อีกรอบค่ะ มองไปเห็นต้นมะม่วงค่ะ เดินไปดูกันค่ะว่ามะม่วงจะมีหรือเปล่าค่ะ มะม่วงดกมากเลยค่ะ ทั้งที่ต้นไม่ใหญ่มากนะคะ โชคดีอีกอย่างหนึ่งค่ะ คือคนที่นี่ค่ะ เขาไม่นิยมกินมะม่วงเปรี้ยวกันค่ะ เขาจะรอให้มะม่วงสุกก่อนค่ะ ดังนั้นถึงเป็นโชคดีของมามีที่จะได้เก็บไปกินกับน้ำปลาหวานค่ะ ปกติแล้วถ้าอยากกินมะม่วงเปรี้ยวค่ะ ต้องไปร้านไทยอะค่ะ เขาจะมีนำเข้ามาจากประเทศไทยค่ะ เก็บมะม่วงเสร็จก็ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่เข้ามาชมค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ